นนท์
ฮะ
นนท์ครับ
ครับผม
ข้ามสะพานได้ไหม
ต้องลอง
ต้องลองนะ
ใช่ห้ามบอกว่าได้ <laughs> ลมแรง ข้ามเลย <laughs> กดอัดไว้แล้วไม่เป็นไรพี่ แต่แฮนด์พี่มันกว้างนะ
เสียวอ่ะ มันไม่ค่อยถนัดมัน เฮ้ยมันไม่ค่อยถนัดอ่ะทั้งมันชันเกิน
โอ้ แฮนด์พี่จ่ายไม่พ้น
ตามได้แต่จุง
<laughs> ว้า ว้า โอ้ ยิงก้อนหิน เออ โดดโดดโดด เฮ้ยนั่นโดดไม่ได้โดดไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ขวาขวา <laughs> อย่าโดดอย่าโดด ไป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  ขึ้นแบบ ช้าๆ มาดูทุ่งดอกไม้ <laughs> ช่วยดันช่วยดัน อ่านแล้ว อ้าวพี่โจอย่าสะบัด <laughs> หลุมหลุมหลุม อย่าให้หลุมนี้มีชื่อนะ ไปสปีด จริงเส้นนี้มันยังลงแรงอย่างมันเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย
ไปเลยพี่ใจ
ไปดังเลยไปไป ไปยาวๆ
ยาวยาว โดด โดดนิดหนึ่ง
โอ้ตายเยอะว่ะ
เลือกลายดีๆนะ ว้าว ซ้าย พี่หนุ่มไปไหนแล้ว นู่นตามพี่หนุ่มตามพี่หนุ่มโอ้ยไม้ ไประวัง ไปไปไป
โอ้ลงนี่ลงแน่นอนอ่ะลงสุดยอด
นี่ลงยากกว่าเดิมเลยนะแฮนด์ผมมันสั้นลง คุมยาก โอ้ ออน ขวา โอ้
โหดนี่แหละตรงนี้อย่าล้มนะ
ไม่เกี่ยว
ครับแต่หันมาเห็นพอดีเพราะว่ามันในนี่มันมันมันตรงนี้ไงผมก็เลยเบรก
ผมนี่แม่งแค่จะเอารถพุ่งไป <laughs> ลงมาเนี่ยโอ้
ผมก็เลยชะลอ
ไป นมที่หนึ่ง โจที่สอง
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ไป and
แอนดี้ที่ไหน
อืม
ใกล้แล้วใกล้อยู่ข้างหน้านี่เอง
ที่สาม
แอนดี้เห็นใช่ไหม
ใกล้แล้วใกล้ลงแล้ว
เห็น
อุ๊บอย่างแรงเลยเนาะ
ไม่โจ อะไร jump หนึ่ง and then ไม่ได้
อ๋อยกขึ้นไม่ได้
จุดจุง
มันขึ้นไม่ได้เหรอไม่ไม่จังหวะยกอาจจะยกผิดจังหวะไงมาปึ๊กอยู่
อืมเออ
ใช่
ตรงลากพอดีอะลากไปเลยเกี่ยวล้อหน้าไปเลย
รากไม้ อืม
ใช่
ถ้าถ้าข้ามราก
ไม่รู้
ยกใช่โจ
ไม้ได้มันจะมันจะ
บันทึกไว้
ใช่
ยกเอ่อ
ลากตรงนี้ต้องระวัง
นมที่หนึ่งโจ
มันมองไม่ค่อยเห็นด้วยไง เนี่ย
เนี่ยมันเหมือนเหมือนพี่โจจะยกตรงนี้เลยแต่ว่าน่าจะล้อมาสะบัดตรงนี้ปึ๊กแล้ว
ทางนี้แหละ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
มันก็พลิกไปเลยอ่ะ
ตรงนี้แหละอันนี้แหละ
มันมันจะยกเลยมาแล้วก็ลงหลุม
ใช่ เออมันจะยกเนินตรงนี้มาเนาะ
ตรงนี้ เนี่ย
เกิดไฟตลอดเพราะเพราะล้อหน้ามันมันมันติดตรงนี้ไง
เออจำแล้วจำแล้วมา ติดนี่
ล้อหน้าเราจะติดตรงเนี้ยเข้าร่อง
โหนี่อันตรายนะเนี่ยไหนมีรอยป่ะนี่มีรอยนี่รอยยางนี่
เข้าร่อง อ่าใช่ล้อหน้าเข้าร่องนี้เนี่ยเนี่ยพอเข้าปุ๊บก็พลิกอย่างนี้
นี่ นี่ ไอโจนี่รอยยางเข้านี่เลยนี่
อืม
อืม
มันล็อกอ่ะมันล็อก
ปึ๊กเออพลิกเลยเพราะมันเราจะต้องเลี้ยวซ้ายไงแต่มันล็อกไม่ให้เลี้ยวอ่ะ
อืม
พอปึ๊กแล้วมันบังคับเลยอ่ะบังคับ
มันมันเบียด
ตรงไหนตรงนี้เลยใช่ไหม
ให้ออกขวาแล้วพลิกลงเลย
โอ้ยหนักโอ้มันเข้า
เนี่ยเนี่ยดูรอยยางนี่
เนี่ยมันเข้าตรงนี้ น่าจะเข้านี้
ถ้างั้นไม่ล้มหรอก
นี่รอยยางติดอยู่ตรงนี้เลยนี่
ถ้างั้นไม่ล้มหรอกทำไปโดนเดี๋ยวนี้
ใช่ เหมือนเหมือนจำเหมือนพี่โจจำเนินเนี่ยปึ๊บแล้วพอดีมันลงพอดีจังหวะ
โอ้ยังไงก็ไปไม่ได้ครับถ้าเข้านี่ล็อกเลย
ตีลังกาเลยอ่ะแบบ
ครับถ้าเข้ายังไงก็ไม่รอดครับล็อกเลยอ่ะล็อกปุ๊บล้มเลย
ไหนเมื่อกี้นวดตรงไหนนะผมนวดให้
เหมือน